สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็จะพาคุณผู้ชมมาดูรถกระบะตอนเดียว สี่คูณสี่ จากทางค่าย Toyota นะครับ ก็คือ รุ่น Standard Cab นะครับ สองจุดแปด เอ็น ที สี่คูณสี่ หก เอ็ม ที นะครับ ก็เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดาช่วงยาวนะครับผมขับเคลื่อนสี่ล้อ ช่วงนี้ Toyota เองก็มีโปรโมชั่นครับผมก็คือขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ โปรโมชั่นยอดฮิต ดอก หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าจากได้ดอก หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็ต้องดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดแสน นะครับ ก็เยอะอยู่นะครับผม ผ่อนแล้วก็ต้องผ่อน สี่สิบแปด เดือนหรือ สี่ ปีนะครับผม ถึงจะได้ หนึ่ง ดอก หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ warranty ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ ฟรีค่าแรง สามหมื่น บาทนะครับ สำหรับโปรโมชั่นเองก็ถือว่ายังไม่ได้ร้อนแรงอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าก็เพิ่งจะเมื่อในเชนไปไม่นานนี้นะครับผมก็ ถ้าโปรโมชั่นร้อนแรงก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัว Ford แล้วก็ Mitsubishi นะครับ ตัวนั้นก็จะอยู่นานหน่อย โปรโมชั่นก็จะดีหน่อยนะครับ Mitsubishi ก็มีตัวประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ ดอกเบี้ยก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ Toyota ก็เป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วนะครับ Toyota Isuzu ไว้ขนพืช ขนผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ปาล์มน้ำมัน ทุเรียน ยางพารา สับปะรด มันสำปะหลังนะครับ หรือผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่รถยนต์ออฟโรดนะครับ ใช้ใน สำนักงานตรวจการหรือว่า ขับขี่ท่องเที่ยวนะครับผม ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตลาดอย่าง Revo นะครับผม เราก็จะมาดูกันว่าสเปคภายนอกภายในเป็นยังไงนะครับ ราคาก็อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สีขาว ส่วนสีเทาแล้วก็สีเงินจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่พัน บาทครับ ราคาก็ถือว่าแพงที่สุดในบรรดารถกระบะตอนเดียว สี่คูณสี่ แล้วนะครับสำหรับ Toyota นะครับ ทางด้านของไฟหน้านะครับก็เป็น Halogen Multi Reflector ปกติเลยนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ built-in อยู่ภายในโคมเดียวกันนะครับผม ก็ช่องไฟตัดหมอกก็ มีให้ด้านล่างนะครับ รองรับการติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ยังไม่มี มาให้จากโรงงานนะครับ ตรงนี้ก็ทุกค่ายอยู่แล้วก็ ไม่ได้มีมาให้อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวไฟตัดหมอกนะครับ ก็ต้องมาติดตั้งเพิ่มเองนะครับ ถ้าถ้าเกิดอยากจะใส่นะครับผม กระจังหน้าก็เป็นสีดำครับผม ดีไซน์ดุดัน บางท่านก็บอกว่า มันดูเหมือนหมูป่านะครับ ตรงไฟตัดหมอกก็จะเหมือน อ่าเขี้ยวหมูป่านะครับ ประมาณนั้น กันชนหน้าก็เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าดีนะครับ จะได้กลมกลืนกับตัวรถนะครับ ก็จะดูดี ขึ้นมานิดนึงนะครับ ขนาดยางติดรถที่ให้มานะครับ ก็เป็นขนาดยาง สองสองห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าได้เป็นล้อกระทะเหล็กขอบ สิบเจ็ด เลยนะครับ ในขณะที่ Isuzu Nissan แล้วก็ Mitsubishi ก็ให้เป็นขอบ สิบหก นะครับ น่าจะใช่ ส่วน Toyota ได้เป็นขอบ สิบเจ็ด มาเลยนะครับ รวมถึงหน้ายางก็ ใหญ่กว่าใครเพื่อนนะครับ อยู่ที่ สองสองห้า นะครับที่เพื่อนบ้านก็ สองศูนย์ห้า กันทั้ง สาม ค่ายนะครับ มี Ford Ranger ที่ให้มาเป็น สองห้าห้า ก็ตัวนั้นจะใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ตรงนี้บางท่านก็อาจจะบอกว่าไม่ได้จำเป็นอะไรเท่าไหร่ไม่ได้ซีเรียส เราซื้อมาแล้วก็เปลี่ยนยางเป็นยาง Mud Terrain All Terrain ขนาดใหญ่อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ ความต้องการของแต่ละบุคคลก็แล้วกันนะครับ อยู่ที่ความเห็นของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ แล้วก็ยางกันโคลนนะครับ มีมาให้ทั้งล้อหน้าล้อหลังเลยนะครับ ระบบเบรกด้านหน้าก็เป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนนะครับ ด้านหลังก็เป็นดรัมเบรกนะครับ ปกติทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีค่ายไหนดิสเบรกสี่ล้ออยู่แล้วนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าก็เป็นอิสระปีกนกคู่ปั๊มคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบแหนบซ้อนนะครับ เป็นแบบแหนบซ้อนพร้อมโช้คอัพนะครับ แหนบเหนือเพลานะครับ ตัวไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะติดอยู่ที่แก้มด้านข้างนะครับ เป็นโคมสีขาว แสงสีส้มนะครับ ก็ติดอยู่ที่แก้มด้านข้างนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ตัวกระจกนะครับผม กระจกมองข้างก็เป็นสีดำด้านครับ มือเปิดประตูก็เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวกระจกมองข้างก็จะปรับมุม ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ เป็นแบบไฟฟ้าปรับได้ที่แผงประตูฝั่งแผงประตูฝั่งคนขับนะครับ ก็จะ ปรับเป็นแบบไฟฟ้าแล้วมีมอเตอร์ภายในนะครับ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะครับ แต่ถ้าอยากจะพับเก็บตัวกระจกก็ต้องใช้มือพับอยู่ยังเป็นแบบแมนนวลอยู่นะครับสำหรับกระจกมองข้างนะครับ ตรงด้านข้างประตูก็มีโลโก้ไฮลักซ์นะครับ แล้วก็ ตัวเลข สองจุดแปด นะครับ บ่งบอกถึงขุมพละกำลังเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นรหัสตัวแรงของ Toyota เลยนะครับ เสาอากาศก็จะอยู่บริเวณหัวเก๋งด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็ ก็จะมี Toyota แล้วก็ ตัว Isuzu นะครับ ก็จะเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ก็ยุคใหม่ๆก็ควรที่จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ไม่ใช่ไปอยู่ด้านข้างที่เป็นเสา A เลื่อนขึ้นลงนะครับ ตรงนี้ ถ้าคนไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย ก็อาจจะชอบแบบอยู่ด้านข้างก็ได้นะครับ เวลาเข้าป่า ถอยหลังอะไรอย่างนี้จะได้ไม่เกี่ยวอะไรอย่างนี้นะครับผม อันนั้นเป็นแบบเลื่อนขึ้นลงอยู่ที่เสา A นะครับ ก็จะมีนิสสันนะครับผม แล้วก็มิตซูบิชินะครับ กระจกด้านหน้าก็เป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยมาให้นะครับ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ บันไดข้างก็ไม่ได้มีมาให้นะครับ บันไดข้าง กันชนท้ายอย่างนี้ก็ ไม่ได้มีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะค่ายไหนก็ตามนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับสำหรับ กระบะตอนเดียว สี่คูณสี่ นะครับผมด้านหลังกระจกตรงหัวเก๋งนะครับ ก็มีเรียกว่าเหล็กกันกระแทกกระจกมาให้นะครับสำหรับรถขนส่ง ใช้ในเชิงพาณิชย์แบบนี้ก็จะต้องมีการขนของอยู่แล้วนะครับ มีเหล็กกันกระแทกมาให้ตรงนี้มีให้ทุกค่ายอยู่แล้วนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอยู่แล้วนะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ดังอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ จุน้ำมันเชื้อเพลิงได้ แปดสิบ ลิตรนะครับ รองรับถึงน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ นะครับ ด้านข้างท้ายกระบะก็จะมี ตัวเกี่ยวเชือกนะครับ หรือว่าขอเกี่ยวเชือกก็จะมีมาให้ทั้งหมด ห้า ขอนะครับ กระบะช่วงยาว ห้า ขอนั่นเองนะครับ ก็ด้านท้ายกระบะก็จะมีอีกให้อีก สอง ขอนะครับ ไว้เกี่ยว เชือกรัดของ กันสัมภาระตกหล่นนะครับ ก็ ดีมากเลยนะครับ เป็นเหล็กแข็งแรงกันเลยทีเดียวนะครับ ตรงบริเวณท้ายกระบะก็มีสติกเกอร์ สี่คูณสี่ นะครับ เป็นฟอนต์แบบใหม่แล้วนะครับ ที่เป็น Minor Change ก็จะเป็นตัวหนังสือสี ดำๆเทาๆนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับ ที่ก็เป็นสีดำสีเทาๆหน่อยก็ ถือว่า ดูดีนะครับ ผมก็มีสัญลักษณ์ diff lock ด้านล่างนะครับบ่งบอกถึงว่ามี diff lock ไฟฟ้านั่นเองนะครับ ก็น่าจะเป็นเจ้าแรกในตลาดเลยนะครับ ที่ให้ diff lock มานะครับ ผมสำหรับหัวเดี่ยว สี่คูณสี่ นะครับ ช่วงที่ อีซู ยังไม่มี diff lock ก็ถือว่า Toyota เรียกว่ามาอันดับหนึ่งกันเลยในทีเดียวนะครับผมก็ช่วงนี้ D-Max มี diff lock มาให้ก็จะแบ่งยอดขายไปสักนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่าสูสีกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตลาดสองค่ายนี้นะครับ ผมไฟท้ายก็เป็นยังเป็น ไฟท้ายก็ยังเป็นแบบ อ่าเรียกว่าหลอดไส้ฮาโลเจนปกตินะครับ ไฟท้ายไฟถอยไฟเลี้ยว ไฟเบรกนะครับ ก็เป็น ฮาโลเจนปกติเลยนะครับ มีแค่มิตซูบิชินะครับที่จะเป็น ไฟเบรกน่าจะเป็นแบบ แอล อี ดี ให้มานิดนึงนะครับ ตัวนั้นถอยทันตอนเดียวนะครับ สี่คูณสี่ ก็สำหรับไฟท้ายก็ยังปกติอยู่นะครับ ทั่วไป ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับ มี ไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับ ตรงนี้ก็ดีนิดนึงนะครับ เป็นไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี นะครับ จะอยู่ที่บริเวณท้ายกระบะเลยนะครับ ตรงฝาปิดกระบะท้ายนะครับ ตรงนี้ก็ดีนะครับ อยู่ที่ท้ายกระบะ บางทีเราใส่ของขึ้นเยอะๆนะครับ ถ้าไปอยู่ตรงหัวเก๋งก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ เวลาเบรกก็แสงสว่างขึ้นมาใครก็มองไม่เห็นนะครับ ตรงนั้นถ้าอยู่ท้ายกระบะก็ดีนะครับ ก็จะ ได้มองเห็นกันได้นะครับผม ส่วนมือปิดกระบะก็จะเป็นแบบซ้ายขวานะผมไม่ได้เป็นอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็อาจจะเปิดง่ายปิดง่ายสะดวกสบายนะครับ แต่ก็ความแข็งแรงทนทานเวลาใส่ของเยอะๆ บรรทุกโหลดเยอะๆ ก็อาจจะปิด แล้วความแน่นหนามันอาจจะไม่ได้เท่ากับมือปิดซ้ายขวาแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ ในเรื่องความทนทานแข็งแรงก็จะเป็นแบบซ้ายขวาก็จะดีนะครับสำหรับเน้นใช้งานนะครับ ส่วนเหล็กยึดกระบะท้ายนะครับ ก็จะเป็น ตัวยึดกระบะท้ายก็จะเป็นเหล็กนะครับ ก็ แข็งแรงดีนะครับ ไม่ได้เป็นแบบสลิงเหมือน แต่ก่อนแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นเหล็กมาให้ก็จะดีในเรื่องของความแข็งแรงนะครับอนาคตก็อาจจะมีการหลวมใช้งานไปนานๆก็อาจจะมีเสียงดังได้นะครับ ตรงนี้ก็คือข้อเสียนะครับ ผมก็ ก็ดีเหมือนกันนะครับแบบนี้ โลโก้ท้ายกระบะก็ มุมบนมุมบนซ้ายก็เป็นโครเมียมโตโยต้านะครับ มุมบนขวาก็ไฮลักซ์นะครับล่างขวาก็เป็น Revo นะครับผมเป็นโลโก้โครเมียมติดอยู่บริเวณฝาปิดกระบะท้ายนะครับกันชนท้ายก็ ไม่ได้มีมาให้นะครับ ก็ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ และที่สำคัญกระบะตอนเดียวก็ต้อง เน้นในเรื่องของพื้นที่กระบะด้านท้ายนะครับ เรามาดูพื้นที่กระบะด้านท้ายกันบ้างนะครับ ว่ากว้างยาวสูงเท่าไหร่นะครับ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ยาวอยู่ที่ สองพันสามร้อยสิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็สูงอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร หรือว่าความลึก ความลึกของกระบะนั่นเองนะครับ ลึกอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนมิติตัวรถโดยรวมนะครับ ยาวอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยหกสิบสาม นะครับ กว้าง หนึ่งพันแปดร้อย เป๊ะนะครับ สูงอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ระยะฐานล้อก็ สามพันแปดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ความกว้าง ระยะห่างล้อหน้า ล้อหลังเนี่ยจะเท่ากันเลยนะครับ ความกว้างของล้อนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความสูงใต้ท้องรถนะครับอยู่ที่ สองร้อยห้า มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้ก็ ไม่ได้สูงมากมายนะครับ ไม่ได้โดดเด่นนะครับ อีซู นิสสันอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวนี้อยู่แค่ สองร้อยห้า เองนะครับ แล้วก็รัศมีวงเลี้ยวจะอยู่ที่ หกจุดสาม เมตรนะครับ แคบสุด ก็เรามาดู พละกำลังเครื่องยนต์กันนะครับ อยู่ใต้ฝากระโปรงขุมพลัง เครื่องยนต์นะครับ เป็นจุดสำคัญจุดขายของ Toyota เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นจุดแข็งเลยนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบแถวเรียงนะครับ วี เอ็น Turbo Intercooler นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ แรงม้าเยอะสุดในบรรดาตลาดแล้วนะครับ ในบรรดาตลาดหัวเดี่ยว สี่คูณสี่ นะครับ ก็ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ มาที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ มาที่ รอบต่ำเพียง หนึ่งพันสี่ร้อย รอบถึง สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า มารอบต่ำ ที่สุดในตลาดเหมือนกันนะครับ แล้วก็รอบกว้างไปถึง สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีเลยนะครับ เรามาดูภายในกันบ้างนะครับผมภายในแผงข้างประตูก็เป็นวัสดุ พี วี ซี ปกตินะครับ พลาสติกขึ้นรูป ไม่ได้เน้นหรูหรา อะไรมากมายนะครับ ก็จะมีที่เก็บของด้าน ที่ข้างประตูด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาผู้โดยสารผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็มีที่วางขวดน้ำมาให้นะครับผม การขึ้นเลื่อนกระจกขึ้นลงก็เป็นไฟฟ้าทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะครับ ด้านฝั่งผู้ขับขี่ก็จะเป็นแบบออโต้ให้นะครับ แล้วก็มีระบบป้องกันการหนีบมาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ เมื่อรถมีความเร็ว ก็จะล็อกประตูให้อัตโนมัตินะครับ มีปุ่มล็อกกระจกนะครับผม มือเปิดด้านในก็จะเป็นสีดำนะครับ สีภายในก็จะเป็นในโทนสีดำนะครับไม่ได้มีตกแต่ง โครเมียมอะไรมากมายนะครับดีไซน์ช่องแอร์ด้านข้างก็ถือว่าสวยงามนะครับผมแผงบังแดดคู่หน้ามีมาให้นะครับผมไม่ได้มีกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับทั้งสองฝั่งเลยก็ด้านผู้ขับขี่ก็จะเป็นที่สอดนำบัตรได้นะครับ ก็จะมีไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารมาให้นะครับแล้วก็ ที่เก็บแว่นตานะครับกระจกก็จะเป็นแบบตัดแสงแบบแมนนวลนะครับใช้มือโยกได้เลยนะครับวัสดุคอนโซลก็พลาสติกขึ้นรูป พี วี ซี แข็งๆปกตินะครับเน้นใช้งาน ช่องเก็บของด้านบนนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Toyota นะครับมีช่องเก็บของ ด้านบนคอนโซลให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเก๊ะเก็บของด้านล่างนะครับพร้อมกุญแจล็อก ให้ด้วยนะครับผม ก็จะมีที่วางแก้วนะครับจุดเด่นของ Toyota ตั้งแต่สมัย วีโก้แล้วก็มีที่วางแก้วใต้ช่องแอร์นะครับซ้ายขวาฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารให้นะครับก็ใช้ลมแอร์เป่าได้นะครับลมแอร์ก็จะเป่าแล้วก็ช่วยให้เครื่องดื่มเรารักษาอุณหภูมิเย็นได้นานมากขึ้นนะครับ ส่วนเครื่องเสียงตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับก็ Toyota ให้เป็นจอสัมผัสขนาด แปดสิบ นิ้วอ่ะจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วมาเลยนะครับรองรับระบบ Apple CarPlay ด้วยนะครับ ก็เป็นจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ถึง แปด นิ้วเลยนะครับรองรับบลูทูธนะครับรองรับโทรศัพท์แล้วก็การเล่นเพลงนะครับพร้อมลำโพงสองตำแหน่งซ้ายขวานะครับตรงนี้ก็ มีระบบ T-Connect ด้วยนะครับช่วยในเรื่องของระบุตำแหน่งตัวรถนะครับเช็คระยะหรือว่าช่วยเหลือฉุกเฉินนะก็มีหลายอย่างเลยนะครับสำหรับระบบ T-Connect นะครับ รองรับการเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะครับผม ก็จะมีช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์มาให้ หนึ่ง จุดนะครับแล้วก็ปุ่ม Diff Lock นะครับผมเป็น Diff Lock แบบไฟฟ้านะครับปุ่มปรับการขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Part Time นะครับแบบ Shift on the Fly ก็ขับสองไปขับสี่ก็ขับรถอยู่ก็บิดได้เลยนะครับส่วน ขับสี่ไปขับสี่ความเร็วต่ำหรือ four low หรือว่าขับสองจะไป four low เลยก็ต้องหยุดรถก่อนนะครับแล้วก็พวงมาลัยตรงนะครับล้อตรงเข้าเกียร์ว่างก็ บิดไปขับสี่ได้นะครับหยุดรถด้วยนะครับบริเวณฐานเกียร์ก็จะมีช่องเก็บของมาให้เล็กๆน้อยๆนะครับผม เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับไม่ได้มีวงแหวนยกเข้าเกียร์ถอยก่อนเข้าเกียร์ถอยอะไรอย่างนี้นะครับผมเกียร์ถอยก็อยู่ข้างเกียร์หนึ่งเหมือนกับ อีซู นะครับก็ประมาณนี้ครับผมเรามาดูอัตราทดเกียร์กันบ้างนะครับเกียร์หนึ่งก็อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดแปดสี่ นะครับเกียร์สอง สองจุดสี่สองสาม นะครับเกียร์สาม หนึ่งจุดสี่สี่สาม เกียร์หนึ่งก็หนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมเกียร์ห้า Overdrive นะครับ ศูนย์จุดแปดสองหก แล้วก็เกียร์หก Overdrive เหมือนกันนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่สาม นะครับก็เกียร์ห้าก็หกเกียร์หกก็ เน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันขับขี่ทางไกลรอบต่ำๆความเร็วสูงๆก็จะ เป็นแบบนั้นนะครับสำหรับเกียร์ห้าเกียร์หก ก็ทำมาเพื่อสิ่งนี้กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนอัตราทดเกียร์ถอยก็อยู่ที่ สี่จุดศูนย์หกหก นะครับ อัตราทดเฟืองท้ายก็อยู่ เป็น สาม เบอร์ สามจุดห้าแปดสาม นะครับ วัสดุเบรกมือก็พลาสติกยูรีเทน นะครับ สีดำปกติ ดีไซน์เรียบง่ายนะครับผม ส่วนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับก็เป็น อนาล็อก เข็มวัดรอบ ฝั่งซ้ายนะครับ เข็มวัดความเร็วฝั่งขวาปกตินะ ตรงกลางก็มีจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี นะครับผม การปัดน้ำฝนก็ปัด สาม จังหวะนะครับ ไม่ได้หน่วงเวลาแต่อย่างใดนะครับ พวงมาลัยก็ไม่ได้มีมัลติฟังก์ชันนะครับ ปรับขึ้นลงได้ สอง ทิศทางนะครับ สูงต่ำนะครับ กุญแจก็เป็นแบบกุญแจรีโมทนะครับ ล็อกรถปลดล็อกรถได้ในจากระยะไกลนะครับ แล้วก็ ฝังชิป Immobilizer ป้องกันการโจรกรรมด้วยนะครับ เบาะนั่งเป็นแบบแถวยาวแบ่งส่วนนะครับ หกสิบ สี่สิบ ก็วัสดุ สีดำนะครับ เป็นวัสดุ พี วี ซี หนังไวนิลนะครับ เน้นทำความสะอาดง่ายนะครับผม แต่เวลาจอดตากแดดก็อาจจะร้อนนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นวัสดุแบบนี้ แต่ก็ นี่แหละครับ เน้นใช้งานเวลาเลอะๆก็เช็ดทำความสะอาดได้เลยไม่เหมือนเบาะผ้านะครับ ปรับเลื่อนแล้วก็ปรับเอนได้เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะครับผม ก็จะมีแม่แรงแล้วก็อุปกรณ์ขันล้ออยู่ด้านหลังเบาะนะครับ ตามปกติอยู่แล้วของรถกระบะตอนเดียวนะครับ มือจับภายใน ห้องโดยสารก็จะมี สาม ตำแหน่งนะครับ ด้านผู้ขับขี่ก็มี หนึ่ง ตำแหน่งไว้จับขึ้นลงที่เสา A นะครับผม แล้วก็ด้านผู้โดยสารก็จะมี สอง ตำแหน่งนะครับ เข็มขัดนิรภัย ระบบความปลอดภัยก็จะมีเข็มขัดนิรภัยคู่หน้านะครับ อี อาร์ สามจุดสอง ตำแหน่งนะครับผม ก็มีถุงลมนิรภัยมาให้นะครับ สาม ตำแหน่งเลยนะครับ ก็มีคู่หน้าแล้วก็ใต้หัวเข่าคนขับตรงนี้ก็ในเรื่องของถุงลมนิรภัยก็ถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับ เด่นกว่าทุกค่ายนะครับ ทุกค่ายให้มาแค่ สอง ลูก ตัวนี้ให้มา สาม ลูกก็ อะไรที่ดีก็ถือว่าดีนะครับสำหรับ Toyota นะครับ นอกจากราคาที่แพงสุดแล้วนะครับ ก็มีระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี นะครับ ป้องกันล้อและกระจายแรงเบรกนะครับผม โครงสร้างนิรภัย จี โอ เอ นะครับ คานเหล็กนิรภัยด้านข้างนะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ Toyota เจ้าตลาดราคา เจ็ดแสนสี่พัน บาทสำหรับสีเมทัลลิกอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่พัน บาท แล้วก็ราคาของสีขาวก็จะถูกลงมา เจ็ดพัน บาทอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น นะครับผม หกแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่จะซื้อนะครับ เน้น ว่าขายต่อได้ราคาตรงนี้ก็ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของ Toyota ซื้อมาแพงขายก็ได้แพงนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบ Toyota ขุมพลัง วัน จี ดี เอฟ ที วี High นะครับผม รอบต่ำแรงบิดสูงนะครับผม ก็จัดกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ มีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ สามารถคอมเมนต์สิ่งที่ถูกต้องข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับ คุณผู้ชมที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์กันนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ